ของอโศกสัมปวังโก ถามว่ามีประเด็นว่างี้ สื่อธรรมะของพ่อท่านในอดีต เมื่อกล่าวถึงการนั่งหลับตาสมาธิ มักจะโยงความสัมพันธ์เข้าหาเตวิชโช และให้ถือว่าเป็นเพียงอุปการะ แก่หมวดธรรมะดังกล่าวเท่านั้น แต่ในปัจจุบันพ่อท่านได้ลดความสำคัญของการนั่งหลับตาสมาธิลงด้วยคำว่าตีทิ้งได้เลย กระผมอยากถามว่าการสอนธรรมะของพ่อท่านในอดีตนั้นอยู่ภายใต้บริบททางสังคม ในคือหมายคำพูด บริบททางสังคม ที่จะเป็นที่จำเป็นจะต้องอารมณ์อร่วยกับชาวพุทธในหมู่ใหญ่ในขณะนั้น ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ก็แสดงว่าการปฏิบัติเตวิชโชโดยแท้จริงนั้นไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาเลยใช่หรือไม่ ตอบ อันท้ายนี่เลยก่อน ว่า เตวิชโชแท้จริงนั้น ไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาเลยใช่หรือไม่ ได้เลย ใช่เลยเตวิชโชก็ไม่ต้องนั่งหลับตา เตวิชโชหมายความว่าอะไร เตแปลว่าสามวิชโชแปลว่าวิชา ความรู้ ความรู้ของพระพุทธเจ้าความรู้ในโลกก็อวิชชา ความรู้ของพระเจ้าก็คือวิชา เพราะงั้นจะระลึก เตสามระลึกอะไร เตมีสาม เตมีสามระลึกอะไร หนึ่งบุพเพนิวาสานุสติญาณ สองจุตูปปาตญาณ สามอาสวัคยญาณนี่คือสามหัวข้อใหญ่ บุพเพนิวาสานุสติ ก็หมายความว่าระลึกถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วบุพเพ อดีต อดีตที่จะระลึกถึงได้นั้น ก็คือ สิ่งที่เราได้ผ่านมาเอง จะผ่านมันเกิดในตัวเรา หรือจะผ่านเพราะเราได้ประสบพบสัมพันธ์ ประสบพบสัมพันธ์ อันนั้นมันเกิดอย่างนั้นอันนี้มันเกิดอย่างนี้อะไรก็ตามเรื่องราวมันเกิดที่เราได้เกี่ยวได้ข้องได้สัมผัสมาจริง สิ่งใดที่เราไม่ได้สัมผัสผ่านมา ยิ่งเป็นชาติที่แล้ว ตั้งแต่ชาติที่ไม่ใช่มาเกิดเป็นคนร่างนี้ เรียกว่า ชาติแต่ปางก่อน เรานี่จะเกิด ไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติแต่ปางก่อนมามันก็จะมาเป็นก็จะไม่ได้ฟังธรรมะที่อาตมาพูดโลกุตระระดับนี้เนี่ย ไม่รู้กี่ล้านชาติมาแล้วเป็น อะไรไม่ต้องพูดยาวนักสัตว์เดรัจฉานไม่ต้องพูดแต่แค่เกิดเป็นคนนี่ก็แล้วกัน เกิดเป็นคนเป็นเวนอเวนยสัตว์เป็นสัตว์สอนไม่ได้ไม่รู้เรื่องอะไรเป็นสัตว์โลกเต็มไปหมดในโลกนี้ จะไม่มีสิทธิ์ได้มารู้ธรรมะพระพุทธเจ้าเลยเขาก็จะรู้ธรรมะแบบของเขา กว่าจะได้มารู้ศาสนาพุทธนั้นโอ้โห ยากแสนยาก เพราะฉะนั้นคนในโลกนี้ 7,000 ล้าน จะได้ยินเรื่องศาสนาพุทธนี่ไม่ถึงพันล้านหรอก ขอไปถึงเพราะว่าศาสนาพุทธมีมากกว่าพันล้านในโลกขณะนี้ ขอไปอาตมาพูดผิดไป เอาอย่างลบๆอาตมาไม่รู้สถิติแท้ว่าเท่าไหร่ เพราะ 7,000 ล้านนี้ ศาสนาพุทธก็ จะว่าน้อยกว่าเขาก็ไม่น้อยหรอก แต่ ก็ น้อยกว่าศาสนาสำคัญสำคัญเช่นอิสลาม คริสต์ มากกว่าพุทธ ฮินดูยังมากกว่าเลย ฮินดูยังมากกว่าพุทธเลย เพราะฮินดูนี่เก่าแก่มาก เอาเดี๋ยวจะไปทางโน้นยาวกลับเข้ามาสู่คำถาม ว่าไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตาเตวิชโช บุพเพนิวาสระลึกถึงชาติที่ผ่านมาก่อนแล้วเจาะลงไปในรายละเอียดคือจุตูปปาตะ มีญาณรู้ใน การ เกิดและการดับหรือการเคลื่อนมาจนถึงบัดนี้ จุติ จุติกับอุบัติอุบัติคือการเกิด เกิดเป็นตัวเป็นตน หรือเกิดทางความนึกคิดก็ได้ เกิดเป็นความรู้ก็ได้ นะ เมื่อมันเกิดขึ้นเราก็ ตรวจสอบได้ว่าเคยเกิดในเราเกิดเป็นตัวเป็นตนก็ตาม เกิดเป็นความคิด เกิดเป็นความจำจากความจำทุกคนระลึกความจำได้ที่ใช้อยู่นี่เป็นสัญชาตญาณจากความจำทั้งนั้นนะ ของตนเอง เป็นสัญชาตญาณ เป็นญาณที่รู้มาโดยที่มัน ฝังมาในสัญญาฝังมาในความจำเรียกมันเกิดมาในสัญญา จึงเรียกว่าสัญชาติชาติคือเกิดสัญญาคือสัญญามันเกิดมาจากความจำได้เก่าเป็นคลังความรู้ของสัตว์ สัตว์เดรัจฉานก็มีสัญชาตญาณ มาเป็นคนก็สัญชาตญาณ มาเป็นคนที่มีธรรมะของพุทธ แคบเข้าอีกโดยเฉพาะโลกุตระ มามีความมาเป็นความรู้โลกุตระ ผู้ที่มีแล้วในตน นะ ถ้ามันยังไม่มากยังไม่แน่น ก็ระลึกเอาคืนมายากมาก จนจะมีมากพอสมควร ถึงจะค่อยๆ ระลึกออกมาได้ง่าย มาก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 จึงจะระลึกได้ง่ายขึ้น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  มีทั้งคุณหมดคุณภาพและปริมาณมากก็ระลึกได้มากขึ้น เอามาใช้ ในทุกปัจจุบันชาติปัจจุบันและขณะปัจจุบันเอามาใช้ อย่างอาตมาก็ระลึกออกมา อาตมามาประกาศตัวว่าเป็นสยังอภิญญา เป็นผู้ที่มีธรรมะเองชาตินี้ไม่มีครูบาอาจารย์ ไม่มีศิษย์พี่ศิษย์น้อง เพราะไม่มีสำนัก เกิดมา เอาอาตมาเองมาเป็นเจ้าสำนักเอง นะมีสำนักอาตมาเป็นหัวหน้าสำนักเป็นเจ้าสำนักเลย ความรู้อาตมาเป็นต้นธรรม ความรู้จากอาตมาในชาตินี้เป็นต้นธรรมเป็นไก่ตัวพี่ ออกไปจากอาตมานะ ทีนี้อันนี้แหละความรู้ของอาตมานี่แหละมาเกิดชาตินี้ พอเกิดชาตินี้ก็เอาความรู้ตัวเองมาประกาศมาพูดมาบอก มันก็ไปขัดแย้งกับคณะใหญ่ คณะที่รู้กันทั่วเถรสมาคมทั้งนั้น ผู้ไม่อยู่ในเถรสมาคมก็ตามเป็นพุทธอื่นๆเนี่ย ซึ่งมันเสื่อมหมดแล้ว มันไม่มีความถูกต้องจริงแล้วมันไม่เป็นโลกุตระเลย อาตมาเอาโลกุตระมาพูดปุ้มขึ้น มันก็เขาก็รับไม่ติดเขาก็ไม่รู้เรื่องมันก็แย้งกันบอก อาตมาก็ ตั้งหน้าตั้งตาจะมุ่งมั่นยืนยันอธิบายไม่ยอมหยุดใครจะว่าไงก็ไม่ยอมหยุดนะ เขาก็เลยเห็นว่าไอ้นี่มันดันทุรังมากที่จริงไม่ใช่อาตมาดันสุรัง อาตมาไม่เคยดันทุรังเลย มีแต่ดันสุรังดันทุรังกับดันสุรัง ไม่ได้เหมือนกันนะอาตมาอธิบายมาแล้ว อันหนึ่ง สุระ เป็นออกอังอังแบบบาลีก็เรียกว่าสุรัง อันหนึ่งก็ทุรังอันหนึ่งสุรังสุก็ดีทุก็ไม่ดี เพราะอาตมาไม่ได้ดันไปอย่าง ไม่ดีดันไปอย่างดีๆดันเอาเป็นเอาตายเลยละดันสุรังเนี่ย แต่ดีทั้งนั้นไม่มีดีไม่มีดันไปอย่างเร็วๆนะ
ครับผม ครับผมครับ
ทีนี้อาตมาเอามาประกาศเข้ามันคานแย้งกับที่เขายึดถือกันแล้วยึดถือกันนั่นกันหนากันหนักเดี๋ยวนี้ก็ยังยึดหนักอยู่เลย พยายามตีให้แตกตีให้ คลายตีให้เบาให้บางลง โอ้โหอาตมาตีค้อนหักไปหลายดุนหลายเป็นพันๆเปาะเป็นพันๆค้อนแล้ว หักหมดเลยพังหมดเลย แข็งจริงๆเอาละไม่ท้ออาตมาไม่ท้อ
ครับผม